ถ้วยนี่พิเศษ ไม่ได้ใส่ไข่ดาวบ่ครับ
บ่ <laughs> โอ้ยบ่สั่งกะเพราเนาะเนาะก็ได้ไข่ดาวเลยแล้ว
<laughs> ใส่ไข่ดาว
มาครับพี่น้องมาแวะมาเยี่ยมยามถามข่าวได้ครับเด้อร้านบาวี่ครับ อยู่ถนนมยาครับข้างวัด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนวันนี้พาเจหลอนมากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ไร้ตำราครับว่า บาวี่ มาตามมาตามมาพี่น้องตามมา เป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูกันนะครับไอ้ เพิ่นว่าเปิดร้านอยู่นี่นะครับเปิดร้านอยู่นี่ ไปเปิดอยู่ไสก็นํไปนะครับมามาแม่
ไอ้ยี่ใส่กันน้ำไปเลย
เอออากาศดีดีพี่น้องบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศครับ
อ่าครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อ่าเจ้าของร้านเจ้าของร้าน
เอามาครับมา
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไก่ไร้ตำราคนว่าคนพี่น้อง
เดี๋ยวไก่ไร้ตำราครับเด้อบาวี่
ไปตำรา
เป็น
ครับผมฝากนะครับ
ผลโอ่งโอ่งสูตรเจ้าของนะครับเนาะ
ครับผมสูตรเจ้าของครับ
สูตรเพิ่นพี่น้องเพิ่นเบิ่งเบิ่งไก่เด้อ มือกล่องก็เบิ่งไก่ครับพุ่นน่ะนี่สูตรเพิ่น
อันนี้ครับ อันนี้ไก่ครับแยกออก
ไก่อันนี้ไก่อันนี้นะครับ
อันนี้ เนื้อกับหมูครับ
โอ้เนื้อกับหมู
อืม
ครับผม
อืม โอ้ว่ะ บรรยากาศดีเนาะนี่เนาะมีมีมีน้ำปั่นพร้อมครับมีน้ำปั่นพร้อมน้ำปั่นพร้อม
มีน้ำปั่นมีน้ำแข็งใสครับ
มีน้ำปั่นแข็งใสเนาะ
มีน้ำปั่นมีน้ำแข็งใส
เออ สั่งน้ำสั่งน้ำแดงนี่ด้วยครับเด้อใส่อะไรไม่ขาดไปใส่อะไร <laughs> ยายร้อนเอาหยังยายร้อนกินหยัง
เอาน้ำแดงน้ำแดงน้ำแข็งใส
เออยายร้อนเอาน้ำแดงเห็นไหมน้องมาเบิ่งป้าย
เอาน้ำแดงน้ำแข็งใส
ป้ายป้ายเพิ่นพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่ไร้ตำรา บายบาวีพี่น้อง
พายบาวี
สูตรสูตรเพิ่นเองนะครับนี่ได้อยู่ใกล้ๆกับผ่านมากับแวะมาได้นะครับเด้ออยู่บ้านสนมบางหญ้า อยู่ใกล้ๆกับวัดเลยแหละนะครับ บรรยากาศดีๆพี่น้องแต่ว่าบ้านผมก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละอยู่ห่างกันประมาณสักสองโลนะแม่เนาะ
แม่น
อยู่หน้าบ้านผมอยู่หน้าครับพี่น้องนะครับมุมมุมเพิ่น มุมนั่งลินกันได้พี่น้องคนอยู่กลางธงนะครับเด้อ อยู่กลางธง บรรยากาศดีๆพุ่นเบิ่งเบิ่งภาพ
ไปนั่งเล่นนั่งหันได้บ่ดัง
เบิ่งเบิ่งนั่งได้นั่งได้พุ่นยายร้อนจะไปนั่งเอายายร้อนจะไปนั่งพุ่น นี่ภาพบรรยากาศพี่น้อง
โอ้ยมาเย็นเถอะเด้อากาศเย็นสวยสวย
เอ้ยพุ่นยายร้อนเพิ่นมานั่งพี่น้อง เย็นนะแม่เนาะ
เย็นดีค่ะ
โอ้ พี่น้อง
เอ้ย
โอ้ยยายก็ได้ นั่นพี่น้องเพิ่น มักเลยยายหลอนว่าซั่น เดี๋ยวจะพามาพี่ยายหลอนมากินได้ดูอยู่ นี่ ไปไปกินเลยดีกว่าไปเอาก๋วยเตี๋ยวดีกว่าไปสั่งก๋วยเตี๋ยวดีกว่าได้ไหม
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
หิวข้าวเลยบัดนี้
ครับ
เอาบ่มีข้าวบ่มีแต่ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเข้ากับมี่ครับตามสั่งกับมี่
อ๋อมีข้าวอยู่
จะว่ามายำมื้อนี้เตรียมซอยจุไว้นำครับ
มี ฮะ ปาดโถ่
มีลาบมีก้อยนะครับเด้อมื้อนี้
โอ้ยขอบคุณหลายครับเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
เอ้เฮ้ยอีหลี
เพิ่นเตรียมซอยจุไว้พร้อมนี่นี่โอ้พุ่นน่ะ
เตรียมซอยจุไว้ทาครับเพราะว่า
คือเฮ็ดเป็นตาแซ่บคักว่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เตรียมซอยจุไว้เลยพุ่นน่ะ
ครับ
ปาด
มาเยี่ยมยามทำข้าวกันต้องหาแนวแซ่บๆต้อนรับนะครับเนาะ
ของแท้เลยของแท้เลย เอาก๋วยเตี๋ยวได้ไหมเนาะก๋วยเตี๋ยว
เอาก๋วยเตี๋ยว
ของผมเอาพิเศษ
ครับผม ครับผมได้เลย
ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับเนาะ
ครับผม
ของยายเอาก๋วยเตี๋ยวหมูป่ะ
แม่น
เตี๋ยวหมูน้ำตก
แม่นแม่น
ยายกินในเบิดมาสั่นเอาเดี๋ยวมานั่งถ่ายอยู่เฮาครับ
อ้าวนางนางเนาะเนาะ
ครับครับผม
เดี๋ยวจัดการให้ครับ
โอ้นะซอยจุโอ้เพิ่นเตรียมซอยจุไว้ให้ เตรียมซอยจุไว้ให้พี่น้องอู้เนื้องามๆเด้สดๆเลยเด้ แจ่วเพีย
โอ้แมงวันขึ้นหลายใช่บ่
ขมๆ
มีแมงวันบ่
เอานี่ก๋วยเตี๋ยวพิเศษพี่น้อง อ่า ก๋วยเตี๋ยวไก่ ตัวของยายนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวยังเตี๋ยวหมูบ่ยาย
หมู
เส้นหมี่พี่น้อง อืม มาพี่น้องมา เสียบร่วมกันเลยเดี๋ยวซิมก่อน จะได้ไหม
แซ่บ
อืม สูตรเพิ่นแน่นอนขนาดโอ้ยซอยจุผมด้วยเนี่ย มีซอยจุผมด้วยเนาะ <laughs> ซอยจุก่อนเด้อ กินเลยแม่กินเลย อืมขมดีขนาดพี่น้อง
ไม่ทราบมีแมงวันใช่ปะ
มันหลายหลายอืม เนี่ยเห็นมือ
น้ำตาลใส่ก่อน
ใหญ่ปรุงก่อน โอ้ซอยจุหอมพี่น้อง ซิมมึงบอก มันหลายหลาย
ไม่ทราบมีแมงวันหลาย
พี่น้อง ตับตับ มากินซอยจุแล้วมากินก๋วยเตี๋ยวอันนี้ <laughs> ควบสองเลยพี่น้อง อืม
กินเทิงก๋วยเตี๋ยวเทิงซอยจุ
นั่นหลายพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ เจ้าของเพิ่น
ครับผม
<laughs>
ครับกำลังเขาครับ
ครับ
เอา
อ้าว
ขนมสมมาใส่ให้นะ
อ้าวยาย
พอ
พายายเพิ่นกินก๋วยเตี๋ยว มามามาซอยจุน้ำกันเนี่ย
ครับผม
เจ้าของเพิ่นเนี่ย
ครับเดี๋ยวน้ำครับ
ยายบ่กินยายกินบ่ได้ดอกซอยจุพี่น้อง ยายแต่เบิ่งแหละครับ <laughs> ยายเอาเข้ามาใกล้ๆมือกล่องมือกล่องเข้ามาใกล้ๆ เอากินเลยกินเลย
มามาแซ่บๆน้ำกัน
เอากินเลยพี่น้องแม่กินเลย หิวเข่าวว่าซั่นพี่น้อง หิวเข่าวแต่ว่ามากินก๋วยเตี๋ยว
อืม
พี่น้องเนื้อบ้านเฮามันสดๆเลยพี่น้องบ้านเฮา สดขนาดโอ้เจียวเพิ่น นะครับนั่งน้ำกันก่อน
ครับผม
นะครับครับ
คักเลยครับ
อืมใช้เลยเก้าอี้ นั่งน้ำกัน เพิ่น เพิ่นมาเปิดร้านอยู่ บ้านสนมบางหยาเนาะอยู่นี่จักปีแล้วครับเปิดจักเปิดจักปีแล้ว
เปิดยังเปิดเดือนพฤศจิกายนครับผม
เอาจุเลยจุเลย
ครับ
ถ้วยนี่พิเศษ บ่ได้ใส่ไข่ดาวบ่ครับ
บ่ <laughs> โอ้ยบ่สั่งกะเพราเนาะเนาะก็ได้ไข่ดาวแล้วแหล้ว
<laughs> ใส่ไข่ดาว
มาครับพี่น้อง มาแวะมาเยี่ยมยามถามข่าวเด้อครับเด้อร้านบาวี่ครับ
ครับ
อยู่สนมเมืองยาครับข้างวัด มาเฮ็ดบุญแล้วก็มาแวะเที่ยวหาได้ครับ มีก๋วยเตี๋ยวมีตามสั่งครับ มีลาบ มีต้มก้อย
อืม
ส้มตำครับ
มีครบเสร็จเลย
ครับผม
พี่น้อง สดๆได้เด็ดอัน ตับเพิ่น เนื้อบ้านเฮามันมันแซ่บเนาะ
ครับผม
มันได้สดๆมามันจังซี่แหละครับ
มาครับมาลองเบิ่งครับ กินซอยจุ๊นำกัน
กินซอยจุกับก๋วยเตี๋ยว <laughs>
อากาศกำลังพอดีแล้วเนาะ
อากาศร้อนๆมาแวะมาแวะบ่อนเย็นๆเด้อพี่น้อง
<laughs>
ก็ผมมาน้ำเขียวนะครับเด้อ น้ำเขียวก็ได้ เอาน้ำเอาน้ำเขียว
เอาเป็นน้ำปั่นหรือเป็น
น้ำน้ำยังอันนี้
น้ำแข็งใสบ่คะ
อันนี้แข็งใสบ่เนี่ย
แม่นค่ะ
ผมเอาน้ำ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 เฮ้ยนี่ น้ำน้ำเย็นธรรมดาแหละ ใส่น้ำเขียวนะใส่น้ำเขียว
น้ำเย็นน้ำเขียว
เขาเรียกอีหยัง
เขียวเย็นนี่แหละค่ะ ไม่เป็นไรบ่ค่ะ
อะไรนะ เขียวเขียวโซดาครับเขียวโซดา
พี่น้องอยากรู้ว่าเป็นจั่งใด ก๋วยเตี๋ยวไก่ไร้ตำรานะครับนะ
อืม แซ่บแซ่บ
มันมันมาสูตรใด
เออไป
มีตำราฮะ
ครับไปถามอยู่
มันบ่มีตำราคือผู้อื่นนะผมน่ะคิดเอาสูตรเจ้าของ
ครับ
ถ้าพี่น้องอยากสัมผัสเบิ่งว่า รสชาติมันสิเป็นจั่งใดให้มาแวะชิมนะครับเด้อ
อืม
บ่ยากเดี๋ยวผมยินดีต้อนรับ กับอยากเมนูใดโทรมาเซตเมนูใดครับ ตามสั่งได้เบิด
พิกัดอยู่บ้านสนมบางยาตำบลแก่งเหนือเนาะ
ครับผม
อ่าอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลพี่น้องนะครับ เพื่อพี่น้องแวะมาเที่ยว แถวแถวแถวอันอุบลเขมราฐนะครับ
ครับ
แวะมาได้พี่น้อง
มาเฮ็ดบุญนำได้ครับ วัด กำลัง เพิ่นกำลังพัฒนาวัดครับ ตอนนี้ก็พี่น้องมาแวะเฮ็ดบุญได้นำครับ
อืม ครับ
เพราะว่านักเรียนเพิ่นหลาย นักเรียนเพิ่นเรียนบาลีนะครับนะ
อืม
ถ้าคิดว่าอยากมาเบิ่งบรรยากาศมาเฮ็ดบุญมาหม้องเดียวจบเลยครับ
ครับ
บ่ต้องไปไกล
อยู่ใกล้ๆกับวัดอ่ายังก็วัดวัดบันแกงนะวัดวัดพิโสภารามเนาะ
แม่นครับ
วัดพิโสภารามพี่น้องวัดหลวงพ่อใหญ่นะครับ อืมอ๋อใช่ ผมก็เพิ่งมากินครั้งแรกครับต้องจะมาอีกหลายรอบอยู่
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
หูมองแล้วอยู่อยู่ใกล้หน้าผม
<laughs>
บ่ต้องไปไกลเนาะ
อืม
บ่ต้องไปอุดอู้ในเมืองครับมาลองเบิ่งบรรยากาศกลางทุ่งครับโล่งๆสบายๆครับแมงวันอยากหลายในมื้อนี้
เรื่องวันที่หลายนะเนาะ มันได้กินเนื้อ
ครับ
มันนำผมมาบ่ <laughs> พี่น้องอุ้ยพุ่นนะ แก้วขมดีขนาด
ครับ
ขมล่ำเลย
เนื้อเพิ่นลงใหม่ๆครับถ้าบ่ใหม่เราก็บ่มาลงขายเด้อครับเด้อ
พี่น้องน้ำแดงน้ำปั่นครบเสร็จเลยเด้นี่ไปเลย ช่วง สงกรานต์นี่ก็ มืออื่นมือฮื้อนะครับพี่น้อง สงกรานต์ก็ได้เนาะ
มาแวะเล่นน้ำเล่นท่านำกันได้เด้อครับเด้ออยู่ ร้านบาวี่ครับมีก๋วยเตี๋ยวมีตามสั่งมีทุกอย่างพี่น้องอยากหยังโทรมาสั่งจองได้กันครับเดี๋ยวจัดให้ครับ
ถ้วยบางไงนึง กินเบิดบ่นอนเนาะ
<laughs> ว่าเพิ่นสั่งพิเศษครับเลยจัดให้คักๆก่อนนะ
ใช่ไหมแม่
แซ่บ
บ่ปากพี่น้อง
หิวหิวหิว
หิวข้าว
<laughs> หิวหิวกิน
อืม อืม เกี่ยวมือเอาเจ้ามือเจ้ามือจะเก็บละ
อืมเอารวมเห็นแล้วครับถนัดอันใดใส่โลด เอาเด้อพี่น้องเด้อซอยจุ๊ครับบรรยากาศกลางทุ่งแนวนี้ อยากเห็นนะครับนะ
แวะมาได้ครับเด้อผู้ใดอยู่ไกลๆก็ได้ อยู่ไกลอยู่ไกลก็ได้
บ่พันว่าตอนใหญ่นะครับถ้าตอนน้อยมันมันบ่เป็นตาจุครับ <laughs>
พักอันตัวนี้
ครับผักนอกผักนอกครับปลูกเอง
ข้างนอก ข้างนอก เป็นฮักนะฮักพี่น้องข้างนอกเพิ่น
<laughs>
ดอกซ้ำนี่ล่ะ ต้นซ้ำนี่ล่ะ แก่ร้อนใน ปูบ่ได้คำ
<laughs> เอาพักกันแหม
นึกว่าจะกินจุ
อืมเพื่อสุขภาพ <laughs>
บ่อยาก
ฮ้อนอากาศร้อนจ้ะ
บ่อยากให้เพิ่นกินหลายครับเพราะว่า เนื้อเนาะมันบ่ค่อยย่อยนะครับเนื้อมันบ่ค่อยย่อยมันย่อยยาก บ่อยากให้เพิ่นกินปานใด อืม
ผู้มาจากกรุงเทพกรุงไทยถ้าหิวก็แวะมานะครับเด้อช่วงนี้กำลังเดินทางก็ทุกคนก็ให้เดินทางปลอดภัยครับ แวะมาเล่นน้ำเล่นท่าร้านบาวี่ทางนี้บรรยากาศร่มสวยๆนะครับ
สูตรนี้คิดเองนะครับเนาะ
แม่นครับ
ถ้าฮ้อนมาแวะพี่มันจังเย็นดี
เอาแบบ อืมหักเลย
มาเด้อครับเด้อตับหวานตับหวาน อืม เน้นๆครับ
เคยเคยไปหาเพิ่นอยู่ อยู่ภาคใต้พี่น้อง ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปเนี่ยจะเห็นอยู่ ไงไป มึกช็อตเนาะ
แม่นครับ บรรยากาศเมืองช็อต
มึกช็อตไอ้ ตกมากินสดเลยพี่น้อง <laughs> บรรยากาศดีดี
ไปอยู่ใต้กินอาหารทะเลครับ มาอีสานต้อง อาหารสิงโตบ้านเฮานะครับ <laughs>
ที่เด็ดเลย อันนี้อีหยังเนี่ยคันไถนาบ่เนี่ย
ครับ
พี่น้องคันไถนา ไปขุดเอาอยู่ข้างนี่บ่เนี่ย คันไถนา <laughs> บ่ได้
คือขุดเอาอยู่ข้างกันแน่นะ
อืมกรุบกรุบบุญนะ
ยังก็คือ
อืม
อืมแซ่บคัก
เบิดพี่น้องจักแซ่บบ่แซ่บเบิด ยาย อืม
ต้องแวะมาเด้อครับนะ สูตรไร้ตำราครับ ตามชื่อร้านเลยครับ
อืม
บ่คือไผดอกนะก็บ่มีไผคือ <laughs> อันแซ่บบ่แซ่บให้พี่น้องมาพิจารณาเอาเองครับ จั่งสิได้รู้ว่า มันออกมาลักษณะใด
ครับ อืมเอาถ่ายเลย หัวใหญ่แล้วเนาะ
เฮ็ดกำไรบ่หลายครับ อาศัยว่าพี่น้องกินอิ่มนะครับ อยู่นำกันได้ ข้อยแหน่เจ้าแหน่ แบ่งกันกินนะครับ บ่หวังกำไรเกินควร
ดีหลายดีหลาย บ้านเฮามันเป็นจั่งซี้ล่ะ
ครับผม
อืมครับ แต่ว่ามันนี่หลายแน่เนาะ
ครับ
เนื้อเนื้อ
มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษ <laughs> คุมื้อก็บ่หลายเดะ
บ่หลายเนาะ ปกติสิบ่มีคือว่า
ติดตามคนดังมาแนวนะเนาะแมงวันก็ได้
เจ้าถิ่นพี่น้องเจ้าถิ่น เนื้อธรรมชาติกับเนื้อนี่ อืม คักเลย อือเอาไหมครับเอาจะค่ำนะ
ครับผม ผักนอกก็พอดีมันๆนะครับเนาะ
ข้างนอกพอดี
บ่ใหญ่แรง
ข้างนอกเนี่ยมันมันดีกว่าพี่น้องมัน มันต้นหน่อย
เป็นเป็นธรรมชาติพร้อมนะครับ
ธรรมชาติแม่น
ครับ
ถ้าซื้อในเมืองมันจะเป็นต้นใหญ่ๆ
ครับ
รสชาติอีกแบบหนึ่ง เอาแซ่บ อิ่มเดี๋ยวจะกินต่ออยู่พี่น้อง ก็ ฝากด้วยพี่น้องเด้อฝากผู้ใด ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะนะครับพี่น้องอ่าพิกัดเดี๋ยวผมจะวางพิกัดไว้ให้ อยู่บ้านสนมบางหญ้านะครับ บ้านสนมบางหญ้าเนาะ
ครับผมอยู่สนมหญ้าครับ
ไอ้ คันคันสีมาง่ายๆคือหม่องใดง่ายดีง่ายสุดเลย
มาวัดสนมบางหญ้าครับ
อ่าวัดสนมบางหญ้าพี่น้อง
ถัดจากวัดสนมบางหญ้ามันอยู่อยู่สามแยกระหว่างวัดป่ากับวัดบ้านครับ
ครับ
มี หม้องสามแยกวัดพอดีเลยครับ
อืม
มาเฮ็ดบุญ มาแวะเที่ยวเล่น มา กินข้าวกินน้ำมาคุยนำกันนะครับเนาะ ฝากแหน่เด้อครับเด้อก๋วยเตี๋ยวไก่ไร้ตำราบ่าววีครับผม
ครับมีมีมีครบทุกอย่างเลยเนาะ
ครับผม
มีก๋วยเตี๋ยวมีเนื้อมีต้มนมแซ่บยังมีเนาะครับเนาะทุกอย่างเลย
แม่นครับลาบขมต้มแซ่บตามสั่งมีเบิดครับ
ครับ ก็ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยนะครับแล้วก็ฝากร้านหมู่ผมนำแน่พี่น้องเพิ่นมาเปิดร้านอยู่ในผมก็นำมากินแหละสิมาอยู่ดอกพี่น้องนะครับ ก็ได้เพิ่น
นำบาวี่มานี่ล่ะติ
ขอบคุณเรายี่น้ำที่จัดซอยจุให้มื้อนี้แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวถ้วยใหญ่พิเศษเลยมื้อนี้นะครับแล้วก็ย่ายร้อนจนถ้วยนึงจนเบิดพี่น้อง อิ่มเลยว่าซั่นพี่น้อง อากาศดีพอพี่น้องบ้านเฮานะครับจักหน่อยนี่ฝนตกเขียวงามเนาะครับเนาะจักหน่อยเนาะ
แม่นครับ น้ำแข็งใสน้ำปั่นกาแฟ ทุกอย่างมีนะครับเด้อครบเซตบ่ต้องไปแล่นไกล
ครับ เอากะคลิปนี้ก็ฝากด้วยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันให้กันนะครับเนาะฝากร้านเบายีน้ำนะครับมีหยังก็หรือว่าหยังก็ทักแชทเข้ามาได้พี่น้องผู้ใดมาบ่ถือก็ได้นะครับ เอามื้อนี้ผมยังหลายขอบคุณเบายีน้ำเนาะครับเนาะสวัสดีครับขอบัคุณหลายนะครับ
คร บผมขอบคุณครับ ขอบคุณแม่หลาย
แล้วก็
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับที่มาเยี่ยมยามถามข่าว
ขอบคุณพี่น้องนำครับมื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ